พี่น้องจ้ามื้อนี้เราเอาบักแข้งที่เราตัดมาจากต้นหลังบ้านมาบรรจุถุงเด้อจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นบักแข้งสด อยู่อเมริกานี่ก็จะหายากจักหน่อยเด้อจ้ะ เพราะว่ามันบ่มีขายหรือว่าคันขายมันก็จะราคาแพงหลาย ที่เราบรรจุถุงมื้อนี้ก็จะถุงประมาณร้อยกรัมหรือว่าหนึ่งขีดเด้อจ้ะ คันขายอีหลีก็ขายถุงละสิบ สิบห้าเหรียญได้ แฮ่งแต่ว่ามื้อนี้เราเอาไปฝากหมู่คนรู้จักที่สนิทกัน ก็เลยเอามาบรรจุถุงงามๆให้เพิ่นเนาะ เวลาเพิ่นได้รับเพิ่นก็จะได้มีความสุข เพิ่นได้ไปเฮ็ดกับข้าว สำหรับบักแข้งนี่เด้อจ้ะ คันเวลาตัดนี่ก็ มันก็ต้องตัดมื้อเดียวเนาะ คันอยากให้มันได้สดๆ คันตัดข้ามมื้อแล้วเราบ่ใส่ตู้เย็นมันก็จะดำ เพราะฉะนั้น อ่า คันเราตัดแล้วเราก็เอามาใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ ถึงเวลาเราก็กำกับคนที่เราเอาไปฝากเพิ่นว่า เอา อ่า บ่ทันได้ล้างเด้อจ้า เอาไปล้างซะก่อน แล้วก็ถ้าอยากเฮ็ดเป็นแกงไทยเนาะ เขาเจ้าจะใส่พวกแกงเคอรี่ พวกแกงกะหรี่ไทย แกงพก แกง แกงเผ็ดนี่ ก็เฮ็ดได้เลยทันที คันบ่ทันได้กินทันทีก็ล้าง แล้วก็แกะเม็ดมันออก เอาใส่ถุงแล้วก็แช่ freezer ไว้ก็จะเก็บได้กินเป็นเดือนเป็นปีเลยเด้อจ้ะ แต่ว่าคันเฮ็ดเป็นอาหารลาว อาหารลาวเขาเจ้าก็จะมักเอาไปกิน กินสด เอาไปลวก เป็นผักลวก หรือว่าเอาไปเฮ็ดแกงอ่อมจั่งซี้ พวกแกงลาวจั่งซี้ ก็เฮ็ดได้เด้อจ้ะ สำหรับ เอ่อ ต้นบักแข้งของเราเด้อจ้ะ มันก็จะ เอ่อ ตามประสบการณ์ที่เราปลูกมาเด้อจ้ะ ต้นหนึ่งมันก็เก็บกินได้ทั้งปี ยกเว้นช่วง winter ช่วงเดือนสิบสอง เดือนมกรากุมภา เพราะว่าช่วงนั้น freeze ลง เราก็จะต้องตัด อ่า ตรง ตรง top ตรงหัวมันออกเด้อจ้ะ แล้วก็ เอ่อ เพราะว่าใบมันจะไหม้เนาะ มันจะ brown มันจะบ่งอก แต่ว่าต้นบักแข้งอยู่นี่เด้อจ้ะ ค่อนข้างจะ hardy แล้วก็คือแบบมันแข็ง บ่ตาย กำจัดยังไงก็ไม่ได้ ถ้าหากว่าต้นมันอยู่ในดินแล้ว เอ่อ ถึงเวลาเราสามารถที่จะเก็บผลผลิตมันได้ปีละสองครั้ง เริ่มต้นก็จะเป็นช่วงสปริง ช่วงเดือน April May ช่วงนี้ล่ะ เดือนสี่เดือนห้า ปลายๆเดือนสี่เดือนห้า ซัมเมอร์ เดือนหก เดือนเจ็ด เดือนแปด ก็จะออกหน่วยมาเรื่อยๆนะจ๊ะ สงสัยบักแข้งมันจะมักแดดหลาย เราคิดว่า แล้วก็เดือนเอ่อ fall ก่อน winter นะจ๊ะก็จะออกมาอีก ก็คือช่วงระหว่างเอ่อ spring ถึง fall นี่ก็คือแบบได้จะเก็บได้เรื่อยๆ แต่ว่าช่วง winter นี่ก็คือ freeze มันลงอยู่นี่ ก็ต้องตัดหัวมันออกตัดตัดกิ่งก้านข้างเทิงมันออกนะจ๊ะแล้วมันก็จะงอกใหม่คือเก่า อันนี้ก็จะเป็นบักแข้งที่เฮาบรรจุถุงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะได้ห้าถุงถุงละประมาณ หนึ่งร้อย กรัมหรือว่าหนึ่งขีด เดี๋ยวเฮาจะไปเอาถุงพลาสติกมาใส่ถุง grocery bag แล้วก็เอาไปยัดใส่ไว้ในตู้เย็น แล้วก็ถึงเวลาเฮาไปพ้อหมู่เฮาก็ค่อยเอาให้ผู้ละถุง คันผู้ใดอยากได้แต่ใบบักบ่แม่นใบบักหูด แต่บักแข้งจั่งซี้เด้อจ้ะหาซื้อเอาตามตลาดออนไลน์อยู่เมืองอยู่ไทย market ออนไลน์อยู่อเมริกาได้ก็เจ้าก็ขายเด้อจ้ะอาจจะถุงละสิบ สิบห้าเหรียญคันอยากได้ของสดจั่งซี้หาเบิ่งเอาได้ โอเคเฮาก็ได้แล้วบักหูดถุงหนึ่งบักแข้งถุงหนึ่งเก็บไว้ในตู้เย็นสำหรับมื้อนี้แค่นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า